ฝากไว้นิดนึงเกษตรมันไม่ใช่โลกสวยมันไม่ใช่โรแมนติกนะที่เราเห็นเขาสวยเขาโรแมนติกเพราะเขากว่าจะก้าวข้ามมาโชว์ให้สวยและโรแมนติกได้อะ มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากความผ่าน เหงื่อไหลไคลย้อยมันหนัก